สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ มาเรียนอยู่บ้านอีกหนึ่งวันนะครับ ข่าวดีสำหรับวันนี้ก็คือจะไม่มีแบบทดสอบที่เป็น Google Form นะครับวันนี้จะเป็นการเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของ อวัยวะภายนอกเนาะในเรื่องของอวัยวะภายนอก เดี๋ยวเราก็ มาเรียนกันเลย นะครับ นะครับ ก็อวัยวะภายนอกนะครับ อวัยวะภายนอกเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอวัยวะของคนเราแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ อวัยวะภายนอกกับอวัยวะภายใน นะครับนักเรียน อวัยวะภายนอกคืออะไรอวัยวะภายนอกก็คือเป็นส่วนที่เรามองปั๊บเห็นเลยนะครับเราเห็นเลย เช่น ตา หูจมูกปากแขนขาพวกนี้พอเรามองปั๊บเนี่ยเราเห็นเลยนะครับ ส่วนอวัยวะภายในก็คือเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกาย เราไม่สามารถใช้ตาเปล่าเนี่ยมองเห็นได้นะครับเช่นอะไรครับเช่นสมองเนี่ยมันอยู่ในหัวเราเนี่ยเราไม่เห็นสมองเช่นอะไรครับ กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันอยู่ในแขนเราเราไม่เห็น เช่นอะไรครับปอดมันก็อยู่ใน ทรวงอกมันอยู่ในช่องอกเราเราไม่สามารถเห็นได้นะครับ แล้วก็เยอะแยะครับเช่นลำไส้เช่น อะไรอีกกระดูกพวกนี้นะครับพวกนี้เป็นอวัยวะภายใน แต่วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะครับโดยเฉพาะ อวัยวะส่วนของศีรษะนะครับ ซึ่ง ในอวัยวะส่วนศีรษะเนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญของร่างกาย เราจะนับอวัยวะส่วนศีรษะเนี่ย นับตั้งแต่ ช่วงคอขึ้นไปนะครับจะนับตั้งแต่ช่วงคอเนี่ยขึ้นไปก็จะเรียกว่าอวัยวะส่วนศีรษะ ครับ หลังจากคอลงมานี่จะเป็นอวัยวะส่วนลำตัวทั้งหมดเลยนะครับแต่วันนี้จะเรียนแค่อวัยวะส่วนศีรษะ ซึ่งอวัยวะส่วนศีรษะที่สำคัญมีอะไรบ้างครับ ที่เห็นเลยในหัวเราเนี่ย มีตา มีหู มีจมูก มีปากแล้วก็อื่นๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยจะมี4อย่าง จะมีทั้ง4อย่าง ตาหูจมูกปากซึ่งส่วนอื่นสำคัญไหมก็สำคัญแต่ว่า การใช้งานในแต่ละวันเนี่ยเราใช้อวัยวะทั้ง4อย่างเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนี่นะครับนี่คืออวัยวะภายนอกนะครับอวัยวะภายนอกเนี่ยนักเรียนจะสังเกตดูนะครับว่า เรามีอะไรบ้างมีคิ้วมีผมมีตามีจมูกหูปากผิวหนังพวกนี้คืออวัยวะภายนอกทั้งหมดเรามองเห็นเนี่ยเราส่องกระจกดูตัวเองเนี่ยเราเห็นหมดเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าอวัยวะภายนอก นะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนของตาบ้าง นะครับ ตาของมนุษย์เนี่ย หน้าที่ของดวงตาคืออะไรครับ หน้าที่ของดวงตาก็คือเอาไว้ดูเอาไว้คาดคะเนระยะทาง นะครับเอาไว้คาดคะเนระยะทาง คุณครูได้บอกไว้ว่าดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่พอมันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ย มันจะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานี่ลำบากมาก คุณครูได้เคยให้พวกเราเนี่ยได้ทดลองปิดตาสองข้าง เป็นเวลาสัก20 วินาทีแล้วนะโหอึดอัดมากเลยไม่รู้เลยอันไหนซ้ายขวา หวาดระแวงไปหมดข้างหน้าจะมีอะไรข้างหลังจะมีอะไรเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นดวงตาเนี่ย ต้องรักษาให้ดี นะครับรักษาไว้ให้ดี สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือหนึ่งไม่ควรจ้องแสงนานๆโดยเฉพาะ การเล่นมือถือซึ่งมือถือเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่แสงเนี่ยมันไม่ลดลงเลยนะครับนักเรียน แสงมันไม่ลดลงเลยเราเล่นมือถือเนี่ยแสงเท่าไหร่ก็เท่านั้นยิ่งเราจ้องไปนานๆเล่นไปนานๆเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันอ่อนแรงได้นะครับนักเรียนลองสังเกตดูก็ได้นะครับ พอเราเล่นมือถือนานๆเนี่ยจากตอนแรกตั้งอยู่ไกลๆนะครับแต่พอเล่นไปนานๆปั๊บจะเข้ามาใกล้เรื่อยใกล้เรื่อยเพราะอะไรครับ เพราะกล้ามเนื้อตามันล้าจำเป็นจะต้องมาอยู่ใกล้ๆถึงจะเห็น นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นมือถือเนี่ยไม่ควรที่จะนานเกินไป วันละชั่วโมงก็พอแล้วลูกพอแค่ให้ได้สนุกสนานกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรใช้มือเราเนี่ยไปขยี้ดวงตา เพราะว่ามือเราเนี่ยไปจับสัมผัสนั่นนี่มาเนี่ย เชื้อโรคมันติดมือนะครับทีนี้จะทำยังไงครับถ้าเกิดสมมติ ปวดแสบปวดร้อนมีอะไรเข้าตาก็วิ่งไปหาพ่อแม่ก็ได้ หรือไม่ก็ไปล้างผ่านน้ำหมายความว่า เปิดก๊อกแล้วก็ล้างน้ำอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ไม่ควรใช้มือขยี้ตา แล้วตามันจะระคายเคืองนะครับ ต่อไปครับหูนะ หูเนี่ยเป็นอวัยวะที่บอบบางมากนะครับเป็นอวัยวะที่บอบบางมากนะครับ ซึ่ง <coughs> หน้าที่ของหูเนี่ยก็คือ ฟังเสียงเรารู้อยู่แล้ว ซึ่งหูเนี่ยจะมีอวัยวะสำคัญอยู่2อย่างหนึ่งก็คือใบหู เนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูก็ได้ เนี่ยนะครับใบหูจะอยู่ข้างๆของศีรษะจะมีอยู่ทั้งหมด2ข้างนะครับเป็นตัวดักจับเสียง นะสองก็คือรูหูเป็นทางผ่านของเสียงนะครับ ซึ่งในรูหูเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกระดูกอ่อนเป็นเหมือนกระดูกอ่อน3ชิ้นตอนนี้เรายังไม่ต้องเรียนเพราะว่ามันเป็น เนื้อหาของชั้นที่สูงไป ทีนี้หูเนี่ย วิธีการดูแลรักษาหูคืออะไรลูกคือ ไม่ควรที่จะไปอยู่ในบริเวณที่เสียงดังนะครับไม่ควรจะไปอยู่ ในบริเวณที่เสียงดังเกินไปเช่นอยู่ใกล้ลำโพง หรือเวลาเปิดลำโพงเปิดอะไรก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆให้รับฟังพอให้ได้ยินพอละ นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือไม่ควรเอา สิ่งของเนี่ยเข้าไปแหย่หู นะครับครูเห็นละครูเห็นละครูก็เตือนประจำนะครับ ครูก็เตือนประจำ กำลังอัดคลิปการสอนอยู่ครับเดี๋ยวโทรกลับครับ คุณครูก็เตือนประจำนะครับพอคุณครูเตือน พอคุณครูเตือนไปแล้วก็ เหมือนกับจะไม่ค่อยจะพอใจคุณครูสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรเข้าไปในหูหรือแหย่หูเนี่ยหรือเราไม่ควรแหย่หูโดยเด็ดขาดนะครับควรจะบอกพ่อบอกแม่หรือบอกครูหรือไม่ก็ต้องไปให้หมอเขาใช้เครื่องมือในคีบเอาออก นะครับคีบเอาออก นะครับผม ต่อไปครับจมูกเอาแล้วจมูกสำคัญไหมลูก สำคัญเอง สำคัญมากเลย เพราะ จมูกเนี่ยเราเอาไว้ใช้หายใจนะครับเราเอาไว้ใช้หายใจจริงๆปอดเนี่ยเราเอาไว้ใช้หายใจแต่ว่าจะต้องรับก๊าซออกซิเจนเนี่ยจากจมูกเป็นหลักบางคนบอกว่า ปากก็หายใจได้มันก็ได้ลูกในกรณีที่เวลาเราเป็นหวัดอะ จมูกมันจะตัน ไซนัสเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นตัวดักจับเชื้อโรคถ้าสมมุติว่าไซนัสอักเสบหรือต่อมตรงเนี้ยมันอักเสบเนี่ยจมูกมันจะตันเราก็ใช้ปากหายใจได้แต่ไม่มีใครใช้ปากหายใจทั้งวันหรอกลูกส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้จมูกเนี่ยเป็นทางผ่านของออกซิเจนทั้งนั้น นะครับทีนี้จมูกมีวิธีการดูแลรักษาไหมก็มีครับก็มี เช่น ไม่ควรที่จะใช้ของแข็งเนี่ย แหย่เข้าไปนิ้วเราก็เหมือนกันโอ้โหบางคนครูเห็นนะแหย่จมูกนี่ไปโอ้โหครึ่งนิ้วเลย ไม่ได้นะลูกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอวัยวะที่ บอบบางพอค่อนข้างที่จะบอบบางพอสมควร นะครับผม ต่อไปปากโอ้โหอันนี้ สำคัญเลยลูกเอ้ย ปากนะครับ หน้าที่ของปากเอาไว้ใช้พูด เอาไว้ใช้บดเคี้ยวอาหารและที่สำคัญเอาไว้ใช้แสดงอาการ แสดงอาการยังไงอ่ะ เช่นนักเรียนเคยเห็นไหม บางคนเจอตกใจโอ้โหอ้าปากเลย อะไรประมาณอย่างเงี้ยใช้ในการแสดงอาการบางลักษณะได้นะครับ ทีนี้ส่วนประกอบของปากเนี่ยจะมีเยอะหน่อยนะครับสำคัญทั้งนั้นเช่นหนึ่งริมฝีปาก สองลิ้นสามฟัน นะครับ ฟันเราก็จะมีทั้งหมด2ชุดคุณครูได้เคยสอนไปแล้วนะครับ มีฟันน้ำนมแล้วก็มีฟันแท้ ลิ้นก็มีหน้าที่รับรสชาติของอาหาร ริมฝีปากก็มีหน้าที่คอยปกป้องเป็นอวัยวะภายนอกที่คอยปกป้องฟันคอยปกป้องลิ้นไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ปากเนี่ย การดูแลรักษาปากนี่เยอะแยะเลยลูก เช่นเราต้องแปรงฟันเนี่ยอย่างน้อยก็ หลังรับประทานอาหารทุกครั้งก็จะดีมากนะครับ ทีนี้แปรงฟันแล้วควรจะแปรงลิ้นด้วยควรใช้ แปรงสีฟันเนี่ยแปรงลิ้นด้วยนะครับทำไมถึงต้องแปรงลิ้นครับเพราะว่า เชื้อโรคอะไรเศษอาหารก็จะอยู่ในลิ้นเหมือนกันถ้าเกิดเราแปรงลิ้นก็เหมือนกับทำความสะอาดทั้งช่องปากนะครับการแปรงฟันก็ไม่ควรที่จะแปรงเร็วเกินไป อย่างลูกครูเหมือนกัน ลูกครูนี่บางทีแบบความรวดเร็วเนาะอยากเล่นโทรศัพท์อยากไปอะไร แปรงแป๊บเดียวพอเลยบ้วนปากละครูก็ต้องให้แปรงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง การรับประทานอาหารก็ไม่ควรที่จะ ทานขนมมากเกินไป นักเรียนรู้ไหมครับ หมอฟันเนี่ยเขามาตรวจเด็กป.1 เราทุกปีเนี่ยนักเรียนเชื่อไหม บางคนนี่มีฟันผุแล้วนะ เหตุเพราะว่าทานขนมเยอะ ดื่มน้ำอัดลมเยอะน้ำอัดลมมีน้ำตาลสูงมากเลยเวลากินเวลาดื่มปั๊บ มันก็จะติดอยู่น้ำตาลก็จะติดอยู่แถวร่องฟันเนี่ย มันก็ทำให้เกิดเป็นแมงกินฟันฟันผุได้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับบางคนนี่ป.1 ป.2 ป.1 เนี่ยประมาณป.1 เนี่ย เริ่มที่จะต้องเข้าหาหมอฟันละ มันก็ ไม่ค่อยน่าดีใจสักเท่าไหร่แล้วครับ นะครับ หลักๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้เรียนในเรื่องของ อวัยวะภายนอกในส่วนของศีรษะนะครับส่วนของศีรษะขึ้นไปตั้งแต่คอขึ้นไปนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับนักเรียนก็ ระมัดระวังตัวเองทั้งในเรื่องของการเดินทางนะครับครูย้ำหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของใบงาน ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่กำลังเรามี ตามความเหมาะสมให้ผู้ปกครองชี้แนะก็ได้ ให้ผู้ปกครองชี้แนะแต่น้องต้องเขียนเองนะลูกน้องต้องเขียนเองนะครับอย่างน้อยจะได้ผ่าน มือบ้างเกิดความเคยชินบ้าง นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม